ทุกสายตาจับจ้องไปที่ธนาคารกลางสหรัฐที่กำลังประชุมกันอย่างเคร่งเครียด ว่าจะยอมลดดอกเบี้ยไหม ท่ามกลางสมรภูมิการเลิกจ้างที่แบบมันลุกลามรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลย วันนี้เราจะลุยฝ่าพายุนี้เข้าไปดูภาพที่แท้จริงกันค่ะ ทั้งสภาวะเศรษฐกิจมหภาค การเคลื่อนไหวของพวกวาฬแล้วก็การเดินเกมของสถาบันการเงินยักษ์ใหญ่
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้คือเราจะมาปะติดปะต่อสัญญาณพวกนี้ทั้งหมด เพื่อหาคำตอบแค่ข้อเดียวเลยว่า นี่คือการเริ่มต้นของตลาดกระทิงรอบใหม่ หรือมันเป็นแค่แสงสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะมืดลงไป
งั้นเริ่มกันที่ใจกลางพายุเลยนะคะ การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่คนทั้งโลกเดิมพันกันว่า Fed ต้องยอมลดดอกเบี้ยแน่ ๆ คือสถานการณ์มันบีบคั้นขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำไมการตัดสินใจครั้งนี้เดิมพันมันถึงสูงมาก
ภารกิจของ Fed มันมี สอง ด้านใช่ไหมครับ ทั้งเรื่องเงินเฟ้อ แล้วก็การจ้างงาน แต่ว่ารายงานตอนเนี้ยมันตะโกนเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สมรภูมิการจ้างงานกำลังพ่ายแพ้แบบยับเยิน ตัวเลขคนตกงานกำลังจะทำลายสถิติช่วงวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่แล้วครับ แล้วมันกำลังมุ่งไปสู่จุดที่เลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ยุคเศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่เลยนะ นี่ไม่ใช่แค่แรงกดดันธรรมดา แต่มันคือค้อนปอนที่กำลังจะทุบลงมาบังคับให้ Fed ต้องเลือกข้างแล้ว
แต่การลดดอกเบี้ยตอนที่เงินเฟ้อมันยังไม่ตายสนิทดีเนี่ย มันก็เหมือนกับการราดน้ำมันเข้ากองไฟเลยสิคะ Fed จะไม่กลัวว่าทุกอย่างมันจะระเบิดใส่หน้าตัวเองทีหลังหรอ
กลัวสิครับ กลัวอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้เขาถูกบีบให้ต้องเลือกระหว่างสองหายนะ คือความเสี่ยงที่เงินเฟ้อจะกลับมา กับความแน่นอนว่าเศรษฐกิจกำลังจะล่มสลายเพราะคนไม่มีงานทำ พอชั่งน้ำหนักกันแล้ว การพังทลายของเศรษฐกิจตรงหน้าน่ากลัวกว่าเปลวไฟเงินเฟ้อที่อยู่ไกลๆ เขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ นอกจากต้องยอมจำนน
อ๋อ นั่นก็เลยโยงมาถึงเรื่องเครื่องพิมพ์เงินที่ทุกคนพูดถึงกัน มันดูย้อนแย้งมากนะคะ Fed เพิ่งจะหยุดมาตรการดึงเงินกลับหรือ quantitative tightening ไปเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคมเอง แล้วทำไมอยู่ๆจะกลับลำเตรียมเปิดเครื่องพิมพ์เงินหรือ quantitative easing อีกครั้ง
มันไม่ใช่การกลับลำครับ แต่มันคือวงจรที่ถูกกำหนดไว้แล้ว พอเศรษฐกิจเข้าสู่ภาวะถดถอยเต็มรูปแบบเนี่ย อาวุธเดียวที่ธนาคารกลางมี ก็คือการพิมพ์เงินเพื่ออุ้มทุกอย่างเอาไว้ มันเป็นนกลไกที่เกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์เลย การอัดฉีดสภาพคล่องเข้าระบบแบบมหาศาล มันจะทำให้มูลค่าของเงินสดในมือเราเนี่ย คือแทบจะกลายเป็นเศษกระดาษ แล้วก็บีบให้ทุกคนต้องหนีไปสู่สินทรัพย์อื่นที่รักษามูลค่าได้ ซึ่งในภาวะแบบนั้น ราคาสินทรัพย์ทุกชนิดก็จะถูกดันให้พุ่งขึ้นไป
พอเห็นภาพแล้วค่ะว่าคลื่นยักษ์จากฝั่งเศรษฐกิจมหภาคกำลังจะมา แล้วถ้าเราซูมเข้ามาดูในสนามของคริปโตโดยตรงล่ะคะ พวกผู้เล่นรายใหญ่ที่เรียกว่าวาฬ ตอนนี้เขากำลังทำอะไรกันอยู่
สัญญาณจาก on-chain ที่มาจาก Sentiment นี่ คือชัดมากครับ ชัดเหมือนฟ้าผ่าตอนกลางวันเลย พวกวาฬหรือกระเป๋าเงินที่ถือบิตคอยน์ตั้งแต่ สิบ บี ที ซี ขึ้นไปเนี่ย เขาหยุดเทขายที่ทำมา สอง เดือน แล้วพลิกกลับมาไล่เก็บของอย่างบ้าคลั่งเลยครับ
การกลับมาซื้อครั้งนี้มันเป็นแค่การช้อนซื้อของถูกธรรมดาธรรมดา หรือมันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นคะ รูปแบบการสะสมรอบนี้มันต่างจากครั้งก่อนๆไหม
แตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้แค่ไล่ซื้อตอนราคาตกนะ แต่กำลังสร้างฐานราคาที่สูงขึ้นเรื่อยๆ มันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังตั้งทัพรอเลยครับ รอรับกองทัพเงินทุนระลอกใหม่จากสถาบันที่กำลังจะเข้ามา ซึ่งมันใหญ่เกินกว่าที่ตลาดจะรับไหวในระดับราคาปัจจุบัน นี่ไม่ใช่การเก็งกำไรสั้นๆ แต่เป็นการวางตำแหน่งสำหรับราคาปกติใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น มันคือรูปแบบเดียวกับตอนเปิดตัว Bitcoin อี ที เอฟ ในไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ เลย ตอนนั้นก็มีการเทขายหนักๆ เพื่อเขย่ารายย่อยออกไปก่อน แต่หลังจากนั้นวาฬก็กลับเข้ามาเก็บของทั้งหมด แล้วราคาก็พุ่งทำลายทุกสถิติ
แล้วก็ได้ไม่ได้มีแค่กระเป๋าเงินนิรนามด้วยใช่ไหมคะ เราเห็นการเคลื่อนไหวที่แบบเปิดหน้าเล่นเลย อย่างบริษัท BitMine ของทอมลีที่เพิ่งทุ่มเงินไปเกือบ สองร้อย ล้านดอลลาร์เข้าซื้ออีเทอร์เพิ่ม นี่ไม่ใช่เงินน้อยๆ เลยนะ กลุ่มทุนระดับเนี้ยคงไม่เอาเงินมหาศาลไปโยนทิ้ง ถ้าเขาเชื่อว่าตลาดกำลังจะพัง
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือจุดที่ต้องแยกข้อเท็จจริงออกจากเสียงรบกวน การกระทำมันสำคัญกว่าคำพูดเสมอ สัญญาณ on-chain ที่จับต้องได้ การเข้าซื้อของสถาบันที่เปิดเผยตัวตน และทิศทางเศรษฐกิจมหภาคที่กำลังจะเกิด มันมีน้ำหนักมากกว่าเสียงโวยวายของคนที่อยากให้ตลาดพังเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง
พูดถึงเงินก้อนใหญ่กองทัพจากโลกการเงินดั้งเดิมหรือ TradFi ก็ดูเหมือนจะได้รับสัญญาณเดียวกัน เขาไม่ได้แค่มาดูแล้วนะคะ แต่กำลังสร้างสะพานเชื่อมขนาดมหึมาเลย
ใช่เลยครับ ดูอย่าง บี พี ซี อี กลุ่มธนาคารที่ใหญ่ที่สุดกลุ่มหนึ่งของฝรั่งเศส เขากำลังจะเปิดให้ลูกค้าซื้อขายคริปโตผ่านแอปของธนาคารได้โดยตรงเลย นี่ไม่ใช่ฟินเทคเล็ก ๆ นะครับ แต่เป็นธนาคารยักษ์ที่มีลูกค้ารายย่อยในมือถึง สิบสอง ล้านคน แล้วเขาก็วางแผนจะขยายให้ครอบคลุมทั้งหมดภายในปี สองพันยี่สิบหก นี่คือการเปิดประตูระบายน้ำให้เงินทุนมหาชนไหลเข้ามา
หมายความว่านี่ไม่ใช่แค่ธนาคารเดียวแต่เป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก
มันคือคลื่นสึนามิที่กำลังก่อตัวครับ ธนาคารระดับโลกอย่าง เจ พี Morgan Citibank ก็กำลังกระโจนเข้ามาในสนามนี้เต็มตัว การเข้ามาของเขาไม่ใช่แค่เพิ่มสภาพคล่องนะ แต่มันคือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานและความน่าเชื่อถือที่แข็งแกร่งที่สุด เป็นการประกาศให้โลกรู้เลยว่า สินทรัพย์ประเภทนี้จะไม่หายไปไหน และกำลังจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินโลกอย่างถาวร
แล้วก็ไม่ใช่แค่การให้บริการซื้อขาย แต่บริษัทที่อยู่เบื้องหลังโครงสร้างพวกนี้ ก็กำลังเตรียมตัวเข้าตลาด Wall Street ด้วย อย่าง Clear Street ที่เป็นโบรกเกอร์เบื้องหลังดีลใหญ่ ๆ มากมาย ก็กำลังจะทำ ไอ พี โอ
อาจหมีที่เลือดสาดไม่มีทางครับ การที่บริษัทเหล่านี้เร่งเข้าตลาดหลักทรัพย์ ด้วยมูลค่าที่คาดการไว้สูงถึงหมื่นล้านดอลลาร์ โดยมี Goldman Sachs เป็นผู้จัดจำหน่าย มันบอกทุกอย่างแล้ว พวกเขาไม่ได้คาดหวังแค่การระดมทุน แต่คาดหวังถึงสภาพคล่องมหาศาล และมูลค่าที่จะพุ่งทะยาน ซึ่งเป็นคุณสมบัติของตลาดกระทิงเท่านั้น
เท่ากับว่าเงินทุนกำลังจะมา โครงสร้างพื้นฐานก็กำลังถูกสร้างขึ้น แล้วตัวตลาดเองล่ะคะ มันเติบโตพอที่จะรองรับคลื่นยักษ์ลูกนี้แล้วหรือยัง เหมือนเรากำลังเห็นมันโตขึ้นในสองมิติสำคัญ คือด้านกฎเกณฑ์กับด้านนวัตกรรม
ถูกต้องครับ มาดูที่มิติแรกก่อน เรื่องเกราะป้องกันของตลาด อย่างที่เกาหลีใต้ เขากำลังจะออกกฎหมายที่เปลี่ยนเกมไปเลย คือบังคับให้ศาลเทรดคริปโต ต้องรับผิดชอบความเสียหายของลูกค้าในระดับเดียวกับธนาคาร หลังจากเกิดเหตุการณ์แฮ็กที่ศาลอัพบิต
เอะแต่นั่นมันฟังดูเหมือนเป็นการควบคุมที่เข้มงวดขึ้นนะคะ มันดีจริงๆหรอ
มันคือข่าวดีที่สุดเลยครับ เพราะมันบังคับให้ศาลเทรดต้องมีทั้งประกันและเงินทุนสำรองที่เพียงพอ มันคือการฆ่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดของวงการนี้ คือความเสี่ยงที่ศาลจะล่มแล้วเงินของทุกคนหายวับไปกับตา พอความเสี่ยงนี้หมดไป มันจะสร้างความเชื่อมั่นมหาศาลให้ผู้ใช้งาน และทำให้ตลาดมั่นคงในระยะยาวอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน
แล้วในมิติของนวัตกรรมล่ะคะ มันไปไกลกว่าแค่การซื้อขายเหรียญแล้วใช่ไหม
ไปไกลมากครับ เรากำลังเห็นยักษ์ใหญ่อย่าง Wisdom Tree บริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลก ไม่ได้แค่เข้ามาซื้อสินทรัพย์ดิจิทัลนะ แต่เขากำลังสร้างกองทุนดิจิทัล ที่นำกลยุทธ์การเงินซับซ้อนแบบดั้งเดิมมาไว้บนบล็อกเชนอย่าง Ethereum และ Avalanche โดยตรง
ความน่าตื่นเต้นของเรื่องนี้คืออะไรคะ ไม่ใช่แค่การมีกองทุนใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาหรอ
คือสิ่งที่ต้องจับตาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ตัวกองทุนนะครับ แต่คือความจริงที่ว่าบริษัทจัดการสินทรัพย์ระดับโลกกำลังใช้เครือข่ายบล็อกเชน เป็นรางสำหรับผลิตภัณฑ์ทางการเงินของเขาเอง มันคือการมอบประโยชน์ใช้สอย และการยอมรับในระดับสูงสุดให้กับเครือข่ายพวกนั้นโดยตรง เปลี่ยนสถานะของบล็อกเชนจากแค่เทคโนโลยีเก็งกำไร ไปสู่โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่สำคัญของโลก เหมือนที่ Western Union กำลังพัฒนากลยุทธ์ Stablecoin เพื่อช่วยคนในประเทศที่ค่าเงินกำลังล่มสลายจากเงินเฟ้อรุนแรง นี่คือประโยชน์ที่จับต้องได้จริง
สรุปภาพทั้งหมดที่เราเห็นในวันนี้มันน่าทึ่งมากค่ะ ตั้งแต่แรงกดดันที่บีบให้ Fed ต้องกลับมาพิมพ์เงิน การกลับลำเข้ามาเก็บของอย่างหนักของพวกวาฬ การที่ธนาคารยักษ์ใหญ่ทั่วโลกกำลังกรีธาทัพเข้ามาสร้างทางเชื่อม และคลื่น ไอ พี โอ ที่เป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าทุนใหญ่คาดหวังถึงตลาดกระทิงครั้งประวัติศาสตร์
ใช่ครับ พอเอาชิ้นส่วนทั้งหมดมาต่อกัน ภาพที่ออกมามันชัดเจนมาก แม้ความผันผวนระยะสั้นจะสร้างความเจ็บปวด แต่เมื่อมองข้ามเสียงรบกวนพวกนั้นไป สัญญาณที่เป็นแก่นแท้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นจากเศรษฐกิจมหภาค ข้อมูล on-chain หรือการยอมรับจากสถาบันการเงิน มันชี้ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ตลาดกระทิงยังไม่จบครับ มันแค่กำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่เฟสต่อไปที่ใหญ่กว่าและแข็งแกร่งกว่าเดิม ตลาดไม่ได้กำลังจะตาย แต่มันกำลังเติบโตเป็นผู้ใหญ่
ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขนลุกนิดนึงนะคะ คือวงจรตลาดที่ผ่านมาทั้งหมด ยังไม่เคยไปถึงจุดที่เรียกว่า จุดสูงสุดที่คลั่งไคล้หรือ euphoric blow off top ที่มีแรงซื้อจากรายย่อยถาโถมเข้ามาอย่างมหาศาล แต่ถ้าธนาคารทั่วโลกกำลังเตรียมพร้อมที่จะนำลูกค้ารายย่อยหลายสิบล้านคนเข้ามาในตลาดภายในปี สองพันยี่สิบหก ลองจินตนาการดูนะคะว่า การมาถึงของคลื่นมหาชนระลอกนั้น บนโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ขอในทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ หากชื่นชอบการพูดคุยเช่นนี้ ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วย